แม่ดูแลบ่ไหวบ่เพียงพอต่อที่ลูกค้าต้องการค่ะก็เลยเข้ามาซอยแม่เขาก็เลยมาขยายเพิ่มเพื่อให้ได้จำนวนลูกกบมาขายซึ่งมันบ่เพียงพอกับไปรับจากคนอื่นมาก็ยังบ่พอขายอยู่ไปรับมานำคนอื่นเอ้ากันเฮาเฮ็ดเองเฮาก็น่าจะได้เต็มๆเห็นโอกาสว่าเอ้ามันขายได้ตัวนี้มันมีรายได้เอ้ามื้อละ1,000 2,000ก็จังซี่ไหมคะข้อแรกเลยก็คือเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายบ่ยุ่งยากเนาะค่ะอย่างที่สองก็คือเป็นรายได้เฮาก็ได้มาเรื่อยๆต่อเนื่องค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันกระทบงานหลักที่อาชีพหลักที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮาก็ใช้เวลาว่างมาเบิ่งค่ะถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีค่ะ เฮาสิเริ่มขายตั้งแต่เป็นพันธุ์กบขึ้นไปลูกอายุประมาณเดือนกว่าก็2 บาท 3 บาทพ่อแม่พันธุ์เฮานี่ก็มีจำหน่ายมีขายคือกันก็แบ่งขายคู่ละ300 350แล้วแต่ค่ะแล้วก็รูปแบบการขายก็มีทั้งขายหน้าร้านเลยหรือว่าโทรมาสั่งจองหรือว่าส่งทางออนไลน์ส่งไปรษณีย์ขนส่งเอาอย่างต่ำก็15,000 20,000ก็คือได้อยู่แล้วค่ะก็คือเป็นช่วงที่มีลูกกบจำหน่าย
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคิตตี้ค่ะก็คือดูแลฟาร์มกบแม่พลอยอยู่ค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งก็คืออยู่แถวตำบลพระลาบ้านดอนดูเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความเป็นมาของการมาเลี้ยงกบครับ
ก่อนที่จะเข้ามาเบิ่งนำกับแม่เลี้ยงมาเป็นประมาณปีหนึ่งค่ะประมาณปีหนึ่งแล้วจากนั้นเราก็ได้มาเบิ่งดูแลซอยก็เนื่องจากว่าเลี้ยงไปแล้วมันพบปัญหากบป่วยแน่ เริ่มจากเพาะพันธุ์เองแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จซึ่งตอนนั้นก็คือว่ามันปลายฤดูแล้วเพาะพันธุ์จั่งใดก็คือกบบ่ไข่เอ้าเป็นหยังเราก็เลยต้องได้มาศึกษาว่ากบเขาไข่ช่วงใดวิธีการจั่งใดต้องเป็นใส่น้ำจั่งใดอิหยังจั่งซี้แหมค่ะค่ะก็เลยเข้ามาซอยดูแลซอยแม่อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเลี้ยงไปสักปีสองปี แม่ดูแลบ่ไหว เขาเอิ้นว่าบ่เพียงพอต่อที่ลูกค้าต้องการเราก็เลยมาขยายเพิ่มเพื่อให้ได้จำนวนลูกกบมาขายให้เพียงพอค่ะก็คือว่าอย่างผลผลิตมันบ่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะเพราะว่ากำลังของแม่ก็เฮ็ดได้ส่ำที่เฮ็ดค่ะเราก็เลยมาขยายเพิ่มเติมค่ะต่อเติมค่ะได้ขายค่ะได้ขายซึ่งตอนนั้นเราก็ขายซึ่งมันบ่เพียงพอก็ไปรับจากคนอื่นมารับต่อมาขายเอ้ามันก็ขายดีนี่มันก็บ่พอค่ะก็ยังบ่พอขายอยู่ไปรับมานำคนอื่นเอ้ากันเราเฮ็ดเองเราก็น่าจะได้เต็มๆก็เลยเริ่มเฮ็ดสานต่อมาค่ะกันเราเฮ็ดได้เท่าใดมันก็เราก็ได้เต็มๆดีบ่ได้หักต้นทุนต้นทุนก็อาจจะน้อยลงจากที่รับมาจั่งซี้ค่ะเห็นโอกาสว่าเอ้ามันขายได้ตัวนี้มันมีรายได้เอ้ามื้อละ1,000 2,000ก็จั่งซี้ไหมคะค่ะช่วงทดลองขายเองก็มีเมื่อปีที่แล้วนี่ค่ะครบ1 ปีค่ะซึ่งมาขายอยู่ในขอนแก่นเองเพราะก่อนหน้านั้นแม่เพิ่นก็กลับไปเฮ็ดอยู่สารคาม ช่วงทดลองตอนนั้นก็เริ่มจากพ่อแม่พันธุ์ประมาณ10คู่ ลองซื้อมาเองเป็นเอาเจ้าของเลยไอ้นำแม่เพิ่นก็มีบ่หลายก็เลยไอ้ลองเอาจากผู้อื่นสั่งจากผู้อื่นมาลองเพาะพันธุ์เองค่ะ ปีแรกที่เฮ็ดปีที่แล้วเพาะพันธุ์สำเร็จได้แค่รอบเดียว <laughs> รอบเดียว ได้ลูกกบแค่รอบเดียวก็ถือว่ายากแล้วปีนี้มาก็ถือว่าประสบความสำเร็จขึ้นค่ะเพาะรอบใดก็ออกรอบนั้นก็เป็นโตได้เป็นโต ค่ะ
ปัจจุบันเลี้ยงทั้งหมดจักบ่อครับ
ตอนนี้มี25บ่อค่ะก็เป็นบ่อเล็กบ่อน้อยมันก็มีหลายขนาดเนาะค่ะ2 คูณ 1 เมตร2 คูณ 3 เมตร3 คูณ 5 เมตรก็ แล้วแต่ขนาดบ่อเล็กเราก็เลี้ยงแยกเป็นพ่อแม่พันธุ์ขนาดกลางเราก็เป็นบ่อเพาะพันธุ์บ่อใหญ่ขึ้นไปก็เป็นเลี้ยงเป็นกบเนื้อไว้จำหน่ายหรือว่าเอาไปเลี้ยงเป็นลูกอ๊อดเพราะว่ากบลูกฮวกอะเนาะมันก็เยอะก็ต้องใช้พื้นที่เยอะค่ะ
ในฟาร์มนี่เรามีกบรุ่นใดแหน่ครับ
ตอนนี้เลยก็คือตอนนี้นับไปตั้งแต่ฮวกอายุ3มื้อ7มื้อค่ะแล้วก็เป็นพันธุ์กบที่อายุเดือนกว่าพร้อมจำหน่ายไปให้เกษตรกรผู้สนใจไปเลี้ยงต่อค่ะแล้วก็มีเป็นรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยแต่ตอนนี้คือกบเนี่ยคือเบิดบ่มีเลย <laughs> ค่ะเพราะหมดตั้งแต่ไอ้เดือนที่แล้วค่ะค่ะ
แต่ละรุ่นขายจั่งใดครับ
เราสิเริ่มขายตั้งแต่เป็นพันธุ์กบขึ้นไปลูกฮวกนี่กับฮวกลูกอ๊อดนี่ก็สิยังบ่ได้ขายเพราะก็บ่ทันมีหลาย บ่ทันหลายค่ะ แล้วก็สิเริ่มขายเป็นแต่พันธุ์กบ อายุประมาณเดือนกว่าก็2 บาท3 บาทค่ะ แล้วถัดมาก็สิเป็นกบเนื้อคือว่ามันเบิดเนาะค่ะตอนนี้ก็บ่ได้รับจากหม้องอื่นมาขายคือเราก็เคยรับแหละแต่มันก็พบปัญหาว่ามันป่วยมันหยังแล้วมันก็มาขาดทุน มาดูแลรักษายากเราก็เลี้ยงเองเราก็ได้ดูแลได้รู้ได้เห็นมากกว่าค่ะ ถัดไปก็สิเป็น พ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์เรานี่ก็มีจำหน่ายมีขายคือกันก็แบ่งขายคู่ละ300 350แล้วแต่ไซซ์ตัวน้อยตัวใหญ่เราคัดค่ะ
กบในฟาร์มเรามีจักสายพันธุ์ครับ
ตอนนี้มี2ปกติก็สิเป็นกบเนื้อที่ไอ้ทางอีสานเราก็สิเป็นกบดำเนาะค่ะเอิ้นว่ากบดำกบดำกบนาเขาก็สิค้าสายพันธุ์สายเลือดเข้ามาแหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กำลังทดลองก็คือเป็นอเมริกันบูลฟร็อก ค่ะตอนนี้ก็กำลังทดลองไอ้เพาะพันธุ์อยู่คือกันแต่ยังบ่สำเร็จ บูลฟร็อกค่ะ
ปัจจุบันทางฟาร์มเฮ็ดตลาดแบบใดครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คือขายหน้าร้านหน้าฟาร์มค่ะอย่างที่สองก็คือในโซเชียล Facebook LINE ติดต่อได้ตามแล้วก็ในกลุ่มผู้เลี้ยงกบเกษตรกรผู้เลี้ยงกบค่ะในกลุ่มค่ะแล้วก็รูปแบบการขายก็มีทั้งขายหน้าร้านเลยหรือว่าโทรมาสั่งจองหรือว่าส่งทางออนไลน์ส่งไปรษณีย์ขนส่งค่ะ
ถัวเฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่รายได้ประมาณจักบาทครับ
อ๋ออย่างต่ำก็15,000 20,000ก็คือได้อยู่แล้วค่ะก็คือเป็นช่วงที่มีลูกกบจำหน่ายมันอาจจะสูงขึ้นไปกว่านั้นก็แล้วแต่กำลังที่เราผลิตได้ค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงกบสร้างรายได้ครับ
ข้อแรกเลยก็คือเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายบ่ยุ่งยากเนาะค่ะอย่างที่สองก็คือเป็นรายได้เราก็ได้มาเรื่อยๆต่อเนื่องค่ะนอกจากว่าช่วงที่เขาจำศีลหรือว่าบ่แม่นฤดูนะคะก็ตัดออกไปเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันกระทบงานหลักที่อาชีพหลักที่เราเฮ็ดอยู่เราก็ใช้เวลาว่างมาเบิ่งค่ะใช้เวลาบ่นานค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีค่ะ
อยากฝากอิหยังกับคนที่อยากเลี้ยงกบครับ
ก็ฝากถึงผู้ที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงนะคะ ก็คือมันเลี้ยงบ่ยากเลี้ยงง่ายเนาะค่ะก็บ่กระทบกับงานกับหยังเราก็มีเวลามาเบิ่งได้คันบ่เคยเลี้ยงมาก่อนก็ทดลองเลี้ยงก่อนจากคันเป็นลูกกบน้อยก็จัก100โตจั่งซี้ค่ะจัก100โตไปทดลองเลี้ยงเอ้าเราเลี้ยงได้อยู่เดะมันก็บ่ได้ยากเดะล่ะแป๊บเดียวก็ใหญ่จั่งซี้ค่ะก็ลองเบิ่งก่อน แต่คันถึงไอ้ เพาะพันธุ์เองตัวนั้นก็สิยากขึ้นมาก็สิดูรายละเอียดขึ้นไปเองอะค่ะสำหรับคนที่เคยเลี้ยงแล้วดูแลเป็นแล้วถึงเอาไปเพาะพันธุ์เองได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะผ่านเบอร์โทรของเราที่แจ้งไว้ค่ะ 065-639-6541 ค่ะ เพจก็เป็นเพจ Facebook ฟาร์มกบแม่พลอยค่ะ หรือสิมาได้ตรงหน้าร้านเลยค่ะ ที่ตั้งก็คืออยู่บ้านดอนดูเมืองใหม่ตำบลพะลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ